สวัสดีจ้า นี่ฮะ
โอเคค่ะ
อันนี้คืออะไรครับน้องแพรวอธิบายให้แฟนคลับรู้หน่อยว่าทำอะไรอยู่
อันนี้หนูสิยำเขาเรียกว่ายำอะไรวะเตียงยำซีฟู้ดจ้ะแบบเป็นพริกที่มันแบบเผ็ดเผ็ด
ยำซีฟู้ดตามมีตามเกิด
ค่ะ มันมีบะเขือเทศวะ
บะมีใส่มีแค่ไหนก็ใส่เท่านั้นละ
ใส่น้ำปลา น้ำปลาสองทัพพี
แล้วก่อนหน้านี้ก็คือน้ำอะไรครับ
น้ำขามปิ๊บ
น้ำเชื่อม
เอ้ยน้ำอะไรน้ำตาลปิ๊บ
<laughs> น้ำขำปี
อ๋อเขาเบอร์อย่างวะ เขาเบอร์แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ลงไปจ้ะ ใส่ โอเค ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่ ที่รักที่รักไอ้นี่เลยนะ
ครับ
แล้ว เขาใส่หมูชูรสยังเหรอ
ยัง
เอาเหรออ่ะใส่ผงนัวลงจ้า
<laughs>
ปึ๊บ โอเค อ่า บีบบักนาว
บีบบักนาวด้วยจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ บีบบักนาว บีบบักนาว
บักนาวของก็เลือกมีน้ำเลือกบักนาวเป็น มึงผม
มันอยู่ในถุงเนาะ
เดี๋ยวต้องเลือกไปเรื่อย
ที่เราก็ไปตลาดเขาเด้อวันเนี้ย
ครับ
ทุกคน ปรุงรสตามใจชอบครับ
ค่ะ
ตูนได้ชื่อเมนูแล้วทุกคนยำซีฟู้ดพริกนรกสองใจพูดแล้วเพราะมันมีกุ้งดิบด้วยครับ นี่ฮะใส่มะนาวแล้วก็คนคนคน
แล้วก็ซิมเบิ่งนะจ๊ะ
โอ้โห
ทำหัวใจให้ที่รักด้วยนะน่ะไม่รู้ว่าหัวใจหรืออะไร
<laughs>
รู้เรื่องงง
นี่ครับ
แล้วก็ราดไปเลยค่ะ
น่ากินมากทุกคนฝีมือน้องแพรว
ราด ราดแบบนี้ ราดปลาหมึก ปึ๊บ เป็นจั่งใดบัดนี้ แซ่บบ่บัดนี้
แสบท้องรอเลยจ้าทุกคนจ๋า ฝีมือน้องแพรวนี่สุดยอดแล้วครับ
ความเผ็ดใช่ไหม โอเค
ทุกคน อะไรนะครับ
เดี๋ยวขาดไม่ได้ คือความเป็นสตรอ
สตอสตอสตอ ตั้งแต่ซื้อมาทั้งนู้นแหละครับก็ยังกินไม่หมด
ยังกินไม่หมดเลยค่ะ
เคียมเคียมกินทุกคน
บักหลายหนึ่ง
มันไม่เยอะหรอกแต่ค่อยๆกินไงกลัวมันหมด
ใส่ไปเลยจ้า
โอเค
มันแบบว่าสองใจต้องมีความสตอด้วยนะ
นี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตูนโฟกัสตรงนี้ก่อน เออ
มันมีเป่าให้
มาตูนเห็นตูนแค่นี้พอคลิปเนี้ย มา
ไลอันเห็นไหม
มากินน้ำกัน
ไม่เชื่อมาไหม
ที่รักมา
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูทำมาให้ลูกก่อน
มานี่ครับมาชิมกันครับทุกคน ฝีมือน้องแพรวเร็วจี๊ดจ๊าดมาก
วันนี้เป่าให้ครับ
โอ้ ทุกคนดูนี่ ใครเสียงดังใครเสียงดัง
ครับ เสียงดังยายนั้นนะ
นี่ฮะนี่
อ่ะกินกุ้งก่อน
ไม่อยากกินกุ้ง กุ้งไม่อร่อยเลย
อาม่าอร่อยเหรอ กินไก่ไหมลูกกินไก่ด้วยครับ
ครับ อันนี้ดิบครับ อันนี้ดิบดิบ
โอเคไหมคะ
แซ่บสตอทุกคน
เอาลูกอ่ะ ไออันครับนี่แล้วมากินแล้วนี่มันมีเป่าให้แล้ว เออ เป่าให้แล้วครับ
อร่อยมาก
เข้ากล้องคนเดียวเลย เดี๋ยวดูลองชิมกุ้งสด แต่เผ็ดแต่ก็พอ เผ็ดปะ
เผ็ดอยู่ <laughs> แซ่บด้วย
เลือก
ให้มือเลยทุกคน
เขาราดไม่ค่อยหมดอ่ะ
มาเด้อเมนูนี้แซ่บซีด ขอบคุณค่ะ
ได้ข้าวจ่ายให้ก็ได้ แล้วหนูกินไก่ไหมลูกเอาไก่ไหมครับ
ติดคอปลาหมึกติดคอปลาหมึกชิ้นใหญ่
จะได้ไม่บอกหมอชู่ๆอย่าทำแบบนั้น
เอาเมื่อกี้บอกไม่ทันหรอกพี่รัก หมึกติดคออยู่ โอ้ยจะแกะสตอกอยู่อีก นี่เลย
ตัวมันมาก
ครับ
กุ้ง
กุ้งดิบทุกคน แกมปาก
อร่อยนะหนูลองกินดู
เน้นๆครับ เน้นๆ
ที่เรากินน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่า ขอบคุณครับ
อยากไปแล้วขาว แล้วมือขาว
เอาลูก น้ำหนูนะในแก้วของหนู กินดีลูกเดี๋ยวน้ำมันหก
เน้นๆครับคลิปนี้ เผ็ดทุกคน
น้ำเผ็ดเหรอเขาราดไม่หมดแล้วน้ำมันเยอะ เยอะไปหมดแล้ว
อ๋อพริกแห้งกับพริกแดง นรกครับ โอ้ สะใจเลย ปวดหัวอยู่หายเลย
ดูสตอ
หนวดทุกคน
เด้งโอเคปะ
มันโค
หนูกินข้าวไหมลูกหมามีป้อนเอาไหมนะ เอาไหม
โอเคมาก
อย่าเล่นแบบนั้นหรอก หัวเผ็ด เป็นไงล่ะตวงบอ
สวง สวงเลยทุกคน โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ คนดู เก็บไว้ในน้ำยำอย่างเสียดาย เนื้อโคขุน มีดนตรีขับกล่อมอยู่ข้างหลัง
คือรถแท็กเกอร์
เฮ้ร้องเพลงให้ป๊าป๊าฟังดิ
ร้อง แล้วโอ้มันแตกหมูดิ
นี่มันอ่ะ โอ้โห
แล้ว
โอ้ ผมครับ
มันจะได้แสบท้อง แล้วก็ขุนทอด มันเริ่มแสบท้อง ดูอ่ะป๊ากินเผ็ดมากอ่ะ
เมื่อก่อน กินเผ็ดเยอะมาก เผ็ดมากๆนี่ซอฟลงครับ ซอฟลง อายุมากขึ้นนะพอไม่ค่อยรับ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
พอแล้วทุกคน พอแล้วครับ
เล็บตู
แซ่บหลายทุกคน มาเด้อมาเด้อ จีน่าเปรี้ยวแล้วเนี่ยที่รัก
เหรอ
เปรี้ยวหวานรสชาติหอมปลาร้า
หยอดไปสิ
สดเลย
ใช่ปะ สะใจ
มันเผ็ดแต่มันแซ่บอะนะ มันสะใจ
คือกับสตอเขาก็เข้ากันเอง
เข้ากันเข้ากันเปิดให้น้องแพรวดม
อ่ะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
เอาน้ำอีกไหม
อร่อยครับแม่ แม่คุณหัว
เห็นไหมเนี่ย
ค่อยๆซดทุกคนเพราะว่ามันจะสำลักพริก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนแม่ตี ฮะ ไม่เทน้ำไม่ออกแก้วออกเดี๋ยว ตีป๊าป๊าง้อไม่ได้นะจะบอกให้ รักกินเลย
กินอยู่
อร่อยไหม
มันเผ็ดแต่ว่ามันหยุดไม่ได้อะ กินนมอยู่ค่ะเดี๋ยวกินนมตามหลัง สด หาคลิปนี้มาทำนี้ดีกว่า เล่นไปเรื่อยๆแซ่บ แซ่บน้ำตาแตกฝากย้อนดูคลิปด้วยนะครับ YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือน สนใจเนื้อโคขุนหมูแดดเดียวทักมาเลยนะครับ ตูนปักหมุด เบอร์ติดต่อไว้ที่ชุมชนช่องตูนนะ มาแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดู พี่ก้องให้หน่อย
มีแดงเหรอ ที่ไหนคะ
นี่แหละ